ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออีกแล้วพี่น้อง อืม อืม เนื้อน่องลายตุ๋น อืม อืม สดน้ำกุกกุกมีแห้งยาวยิว อืม มีผักบุ้งมีโหระพามีกระหล่ำจามือนี่ วุ้นเส้นต้นสนคือเก่า คึมคึม อืม จากสดเอียงห่อนๆ น้ำซุปเจใส่อันนี้ค่ะ อืม ฟ้าไทย ตัวนี้เลยเพิ่ม ซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำพริกเผาไปด้วย วุ้นเส้นกับวุ้นเส้นต้นสนค่ะ เนี่ยพี่น้อง ง่ายๆ อืม เนื้อน่องลาย ตุ๋นแบบเปื่อยพอดีพอดีพี่น้อง โดนใจสายเนื้อโอ้อย่าน้ำมันหยุด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่เข้ากันกับโหระพานะจ๊ะเนาะ อืม โหระพาบริกินกลับแล้วค่ะใส่ลงไปต้มพร้อมกันเลย อืม อืม สดน้ำโกโก้ไม่แห้งยาวเหนียว อันนี้อืม ขอบคุณ ช่วงเย็น ติดมากกับเนื้อน่องลายแล้วจ้ะ อืมเดี๋ยวพอดีพี่น้องสร้าง เฮ็ดเองแซ่บเองค่ะ อืม ผู้ชายก็มักในเมนูนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ